สวัสดีค่ะ แม่อยากเที่ยววันนี้แม่จะไปเมือง Cologne นะคะ ตอนนี้อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตกำลังนั่งรอรถไฟจะไปที่ Cologne ที่สำคัญเราจะไปดูมหาวิหาร Cologne กันนะคะไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนเจอกันค่ะ และเราก็มาถึงที่มหาวิหาร Cologne แล้วนะคะ ใหญ่โตมากๆเลยนะคะ คุณแม่ให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะ ขออภัยที่กล้องถ่ายมาแล้ว รูปดูกระจิตริดมากนะ แต่ว่าด้วยความที่มันใหญ่โตมากๆนะคะ เราต้องเดินรอบกันแบบถ่ายรูปหลายมุมรอบหลายมุมนะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศภายนอกแล้วเดี๋ยวแม่พาดูบรรยากาศภายในนะคะ แม่อยากเที่ยวตอนนี้อยู่ที่ มหาวิหาร Cologne นะคะ ได้ แม่พาดู สวยงามมากยิ่งใหญ่มาก ที่มหาวิหาร Cologne นี้นะคะ เขาชมฟรีนะคะ พอเราชมด้านในเรียบร้อยนะคะ เราก็ออกมาเดินด้านนอกกัน ได้วิวบรรยากาศที่แตกต่างหลายๆมุมเลยนะคะ ที่เรามาต้องมาดูรอบๆมหาวิหารแห่งนี้นะคะ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดใกล้ๆแม่น้ำนะคะ สวยงามมากต้นไม้ก็สวยมากนะคะ มีคนอยากออกกล้องด้วย <laughs> ตอนนี้แม่อยู่ที่ Cologne นะคะ ตอนนี้อยู่ตรงกลางแม่น้ำสะพานที่เขาแบบว่าเอา กุญแจมาล็อกคู่กันนะ และด้านตรงกันข้ามก็คือนี่เลย ไฮไลท์ของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ชอบมาก ตั้งใจมาที่นี่เลยเนาะ Cologne มาวิหาร Cologne นะคะ สวยงามมาก ด้านในเข้าฟรีด้วยนะ แกมูลชอบไหมคะ
ชอบค่ะแต่กลัวผีไปนิดนึง
<laughs> แล้วอากาศก็เย็นมากเลยเนาะวันนี้มีลมด้วย แต่ว่าเยี่ยมมากค่ะ เจอกัน ตอนนี้อยู่ที่ Cologne เหมือนเดิมนะคะ เรากำลังจะไปหาอาหารกินรอบๆโบสถ์นี่แหละ
เอาลงมาเลย
รอบๆโบสถ์นี่แหละ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารเยอะอยู่เนาะ มีอาหารร้านอาหารไทยแต่ไม่น่าใช่อาหารไทย เพราะเป็นคนอินเดียทำแล้วก็เขียนว่าฮาล เราแล้วก็มีร้านอาหารจีน เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะไปกิน noodle แทนเนาะว่าอากาศหนาวๆ
ใช่
นี่มีผลไม้ด้วยนะน่ากินมาก
อาหารไทยดูไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่
<laughs>
แต่ตอนแรกดูป้ายก็แบบ กะเพราของจริงนี่นะมาดูหน้าร้านจริงๆไม่ใช่เลย
ก็มีร้านขายของฝากอะไรแถวเนี้ยเนาะเยอะแยะ
ใช่ เนี่ยค่ะตรงเนี้ยเลย ฮัลโหล ให้หนูกลับไปเจอ
magnet
ให้
<laughs> นี่
หนูตกไปแล้วใช่ไหม
แต่อาหารจีนนี่ขอแอบให้ดู น่ากินมากเหมือนกันนะอาหารจีนพวกเนี้ย
นี่
แต่ราคาก็แอบแรงนิดนึงนะ
คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อไม่กินแล้วคุณพ่อไม่กินแล้ว
<laughs>
คุณพ่อกินหลายรอบเลย
แต่ร้านอาหารจีนอันนี้ดูได้รับรางวัลเยอะอยู่นะ หลายปีอยู่ นะ
ใช่เดินขึ้นนี้ได้ไหม
อ้าวก็เราจะไปนูโด
<laughs>
จะไปกินนูโด เดี๋ยวค่อยเดินเล่นต่อ ในเมือง เราจะอยู่ที่นูโดแฟน มาร้านนี้กันนะ
รู้มา
โอเค let's go
Very good.
เป็นยาวมากเลย
ขอลองชิมน้ำของคุณแม่ได้ไหม
ได้ เออแล้วมีช้อน
หนูอยากได้ช้อนมากินน้ำของคุณแม่อะ หนูจะ
จืดใช่จะเพิ่มใช่ไหม ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง แค่มึงไปขอเขา ตอนนี้เราก็กิน
เสร็จแล้ว
noodle เสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะ
อิ่ม
อิ่มเนาะร้านนี้เลย Noodle Fan เนาะก็เหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวของจีนเนาะเออก็จะมีเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมากใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่เผ็ดคือไม่เผ็ดเลย
จริง ไม่เผ็ดคือแบบไม่อร่อยหนูสั่งไม่เผ็ดก็นึกว่ามันจะเผ็ดไปที่ไหนได้ แม่ขอเติมน้ำหน่อยค่ะ
<laughs> ต้องเติมน้ำเผ็ดไว้ใช่ไหมไปงั้นเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเล่นกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปดูกันว่า เขาเดินชมเมือง Cologne เนาะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเมือง Cologne นะ
โอ้
โอ้
ตลกตกใจมาก
เออ บ้านเมืองเขาก็สวยงามเนาะ
พูดอะไรต่อดี
<laughs> ก็ดูบ้านเมืองไป เขาก็ รถก็ไม่เยอะคนก็ไม่เยอะมากนะเนาะคุณบุญเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าคนมาทีถึงถ้ามาเป็นแก๊งนะ เสียงโคตรดัง ใช่ไหมเมื่อตะกี้
อือฮะ โอเคก็บรรยากาศเมืองคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะหนาว
หนาวอ่ะ
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันอีก
หนาว
แล้วเราก็มาร้าน Smyths Toy Superstore นะคะ เพราะว่าลูกสาวอยากลองดูหาของเล่นนะ เราก็เลยมาแวะดูของเล่นเยอะมากของเด็กหลากหลายมากนะคะ มีเด็กทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายหลากหลายอายุมาก คือใครว่างเนี่ยควรมาแวะดูนะคะ รับรองว่าต้องได้อะไรติดไม้ติดมือไปแน่นอนค่ะ ก่อนกลับนะคะเราก็แวะถ่ายรูปบรรยากาศเมือง Cologne ให้อิ่มหนำสำราญไปอีกรอบหนึ่งนะคะ คือมหาวิหารนี่แบบใหญ่โตจริงๆนะคะ ออกมาจากสถานีรถไฟก็จะเห็นภาพของมหาวิหารที่ใหญ่โตมากคือแบบอลังการสุดๆนะคะ คือใครเห็นก็ต้องประทับใจแน่นอนค่ะ เมืองนี้นะ ถ้าใครมาเยอรมันแล้วนะคะ อยากให้ปักหมุดเมือง Cologne จริงๆนะ คือแบบว่ามันสวยจริงๆอ่ะต้องมาดูด้วยตาของตัวเองนะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่อยากเที่ยวนะคะ ว่าครั้งหน้าแม่อยากเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนค่ะ